สวัสดีครับสวัสดีน้องทุกคนนะครับยินดีต้อนรับน้องๆเข้าสู่ห้องเรียนเลขของ We by the Brain นะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับน้องจะอยู่กับพี่นะครับก่อนอื่นพี่ขอแนะนำตัวก่อนนะพี่ชื่อพี่ภูมินะครับเผื่อใครยังไม่รู้จักนะครับเป็นติวเตอร์คณิตศาสตร์ของโรงเรียนกวดวิชา We by the Brain นะครับโจทย์ในวันนี้ที่พี่หยิบมานะครับจะเป็นโจทย์ mwit นะครับนะของรุ่น สามสิบห้า นะฮะซึ่งโจทย์วันนี้เนี่ยจะเป็นเลขยกกำลังนะฮะ <laughs> ก็พักสมองบ้างนะครับเจอกับพี่ก๊อฟเจอกับพี่เอไปเนี่ยก็อาจจะเจออะไรที่มันแบบโอ้แม่เจ้าโอ้ my god ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะคราวนี้ก็มาเจอเรื่องง่ายๆกับพี่บ้างโอเคนะฮะซึ่งแนวนี้นะฮะเป็นแนวที่สามารถออกได้ออกซ้ำได้แต่อาจจะเปลี่ยนโจทย์นิดนึงนะฮะเพราะมันเป็นแนวที่พี่ว่า คือถ้าเกิดว่าน้องคิดได้อะ ตัวเนี้ยนะฮะถ้าเกิดว่าหนูรู้ลำดับความคิดของมันเนี่ยมันได้คำตอบแน่ๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าหนูไปผิดทางนะหลงทางนะโอ้อันนี้เนี่ยเรื่องใหญ่เลยนะครับโจทย์ข้อนี้เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับทุกคนครับเขาบอกว่าครับกำหนดให้นะครับก้อน A เนี่ยคือก้อนนี้ โอเคนะคะเขาถามว่าจงหาจำนวนนับ k ที่น้อยที่สุดที่ทำให้ root A เป็นจำนวนเต็มอ่าอยากได้ครับ k ที่ต่ำที่สุดอะนะครับที่ทำให้ root A เป็นจำนวนเต็ม ถอด root เลยไหม ไม่เอาไม่ทำเราจัดรูปก่อนลูกตัวเนี้ยเราเจอแบบนี้เราต้องจัดรูปกันก่อนลูก มาค่ะ A ของเราเป็นใครนะคะ อันนี้ใช่ไหมคะข้อนี้ใช้สมบัติเลขยกกำลังเต็มๆเลยค่ะทุกคนจ๋าเวลาหนูไปเจอแบบนี้เนี่ยนะครับน้องครับ นะ ฐานเหมือนกันหารกันเลขชี้กำลังจับทำอะไรกันนะลบกันโดยเอาเลขชี้กำลังของตัวเศษลบออกด้วยเลขชี้กำลังของตัวส่วนถูกต้องไหมใช่ไม่ใช่เพราะฉะนั้นตัวนี้หนูจะได้ครับสองกำลังสี่หารด้วยสองกำลังสองก็คือสองกำลังสี่ลบสอง สองกำลังสี่ลบสองก็จะได้สองกำลังสองจริงไหม ได้แล้วเนาะทีนี้ต่อมาครับเฮ้ยห้ากำลังลบสองเป็นตัวส่วนอยู่ข้างล่างอ่ะตีลังกากลับขึ้นไปได้ไหมได้ถ้าตีลังกากลับขึ้นไปนะครับกลับไปเป็นตัวเศษเนี่ยน้องเลขชี้กำลังของมันจะเป็นไงนะ เออมันจะเปลี่ยนเครื่องหมายถูกไหมครับนะจะกลับเครื่องหมายจากลบตัวนี้จะกลายเป็นบวกแค่นี้เอง อ๋อฮะมันคิดกันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอใช่มันคิดง่ายๆแค่นี้แหละครับน้องครับโอเคไหมฮะได้นะคะได้นะคะอ่ะอันนี้พี่เผื่อใครนะครับนะจำไม่ได้นะไม่เป็นไรนะลูกเนี่ยสมมุติว่านะเราไปเจออะไรอ่ะหนึ่งส่วน a กำลังลบหนึ่งเนี่ยอ่ะอย่างเงี้ยหนึ่งส่วน a กำลังลบหนึ่งมันก็คือ a กำลังหนึ่งอ่ะก็คือ a เลยเห็นไหมมันตีลังกากลับขึ้นไปไปเป็นตัวเศษแล้วเลขชี้กำลังของมันจะเปลี่ยนเครื่องหมายเห็นไหมครับอันนี้ก็เหมือนกันครับน้องครับจากห้ากำลังลบสองที่เป็นตัวส่วนข้างล่างเนี่ยนะครับตีลังกากลับขึ้นไปกลายเป็นตัวเศษก็จะกลายเป็นห้ากำลังสองที่อยู่ข้างบนแค่นี้เอง ง่ายเนาะที่ถัดมาก้อนตรงกลางบ้างไอ้ก้อนตรงกลางเนี่ยใจเย็นๆนะหนูจะพบว่ามันมีลบอยู่ข้างหน้านะอันนี้ระวังเรื่องเครื่องหมายนะฮะแต่นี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 ่ไอ้ก้อนนี้เป็นไงโอ้ยก้อนนี้ก็เป็นลบพี่ภูมิเอาลบเนี่ยเอาเครื่องหมายตัวเนี้ยมาคูณกับก้อนข้างนอกก่อนได้ไหมได้น้องครับนะดึงลบตัวเนี้ยมาคูณกับก้อนข้างนอกก่อนมาคูณกับลบข้างนอกก่อนลบคูณลบได้บวกเครื่องหมายจะกลายเป็นบวก สิบเจ็ดครับคูณอยู่กับครับ ข้างในวงเล็บคูณหารกันอยู่เลขชี้กำลังแจกได้ไหมแจกได้แจกได้กลายเป็นห้ากำลังลบห้า คูณกับสองกำลังลบห้า หารด้วยครับห้ากำลังลบเจ็ดคูณกับสองกำลังลบเจ็ด โอเคนะคะได้นะถัดมาถัดมาถัดมา ก้อนสุดท้ายละก้อนที่สาม สิบ เค ทั้งหมดนี้ยกกำลังสองเอากำลังสองแจกได้ไหมแจกได้กลายเป็นสิบกำลังสองคูณอยู่กับ k กำลังสองและทั้งหมดนี้หารด้วย หารด้วย k ได้นะคะเรียบร้อยแล้วนะอ่ามา สองกำลังสองได้สี่ครับห้ากำลังสองได้ยี่สิบห้าครับสี่คูณยี่สิบห้าได้หนึ่งร้อยครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ได้ หนึ่งร้อย เค ครับ บวกด้วยครับก้อนตรงกลางครับสิบเจ็ดเฉยไว้นะฮะ ถัดมาครับลูก ห้ากำลังลบห้าหารด้วยห้ากำลังลบเจ็ดฐานเหมือนกันหารกันเลขชี้กำลังจับลบกันเอาเลขชี้กำลังของตัวเศษลบออกด้วยเลขชี้กำลังของตัวส่วน ลบห้าลบกับลบเจ็ด ฟังคำพูดพี่ดีๆนะคะลบห้าลบกับลบเจ็ดระวังเรื่องเครื่องหมายให้ดีนะคะหลายคนเนี่ยบอกพี่ลบสิบสองหรือเปล่าน่าเกลียดนะครับน้องครับลบห้าลบกับลบเจ็ด เด็กๆจ๋าลบเจอลบจะกลายเป็นบวกถูกต้องไหมมันจะกลายเป็นลบห้าบวกเจ็ดลบห้าบวกเจ็ดได้อะไรได้สองเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะพอมันหารกันแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็น มันจะกลายเป็นห้ากำลังสองนะลูก ได้แล้วเนาะ ก้อนนี้ก็เหมือนกันครับสองกำลังลบห้าหารด้วยสองกำลังลบเจ็ดยูฮูฐานเหมือนกันหารกันเลขชี้กำลังจับลบกันกลายเป็นสองกำลังลบห้าลบกับลบเจ็ดก็จะกลายเป็น สองกำลังสอง แล้วบวกด้วยก้อนข้างหลังสิบกำลังสองได้หนึ่งร้อย เค กำลังสองเนี่ยก็คือ k คูณกันอยู่สองตัว หารกับ k ข้างล่างหนึ่งตัวก็คือตัดไปหนึ่งตัวจะเหลือแค่ k เฉยเฉย โอเคไหมได้ไหมอ่าถ้าหนูได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วยูฮู ร้อย เค บวกกับ ร้อย เค ได้เท่าไหร่ สองร้อย เค A จะเท่ากับ สองร้อย เค โอเคนะได้นะคราวนี้ต่อมาครับห้ากำลังสองคูณกับสองกำลังสองตัวนี้ได้ อันนี้มันยี่สิบห้าอันนี้มันสี่อ่ะยี่สิบห้าคูณสี่ก็ได้หนึ่งร้อยโอเค อ่าตัวนี้นะก็จะกลายเป็นสิบเจ็ด คูณอยู่กับหนึ่งร้อยถูกไหมครับ สองก้อนนี้ครับมันมีตัวร่วมกันอยู่ตัวร่วมที่ว่าคือใครคะ หนึ่งร้อยเป็นตัวร่วมครับดึงหนึ่งร้อยออกมาได้ครับ A จะเท่ากับครับ ดึงหนึ่งร้อยออกมาเนี่ยก็คือเอาไปเอาหนึ่งร้อยไปหารออกแค่นั้นเองครับหนึ่งร้อยไปหารนะครับ สองร้อย เค ตัวนี้ก็จะได้ สอง เค ดึงหนึ่งร้อยออกจากสิบเจ็ดคูณร้อยตัวนี้จะเหลือแค่สิบเจ็ด โจทย์อยากได้ถอดรูทนี่ก็รูท A ครับจับถอดรูทครับ อ่าทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ใต้รูทเนี่ยมันคูณหารกันอยู่ถูกไหมแจกรูทได้ไหมแจกได้จับถอดรูทเรียงตัวเลยครับมันจะเท่ากับครับรูทของหนึ่งร้อยอ่าพี่เขียนลงมาบรรทัดข้างล่างดีกว่านะครับนะ โอเครูทของหนึ่งร้อย เออ ถามนิดนึงนะ อาจารย์ที่โรงเรียนเนี้ยเขาชอบเขียนออกไปข้างๆ หรือว่าชอบเขียนลงมาข้างล่าง ถามนิดนึง ถามนิดนึง อ่ะ พิมพ์คอมเมนต์มา พิมพ์คอมเมนต์มาบอกหน่อย <laughs> นะ สมัยก่อนนะครับ สมัยพี่เรียนนะครับ อาจารย์พี่ชอบต่อไปทางขวานะครับ แล้วก็นะ ไปเรื่อยเลยนะนะ แล้วพอสักพักหนึ่งค่อยตัดขึ้นบรรทัดใหม่ แล้วก็ไปเรื่อยอีกอ่ะ เคยเป็นไหม ไม่เคย <laughs> อ่ะ รูทร้อยก่อน รูทร้อยได้สิบครับ โอเคนะครับ รูท สอง เค บวกสิบเจ็ด ถอดได้ไหม ถอดไม่ได้ไม่เป็นไรลูก เราติดไว้ก่อนลูก เพราะสิ่งที่เราอยากได้เนี่ย เราบอกว่าครับ รูท a เนี่ย ที่เราอยากได้ ซึ่งตอนนี้ รูท a ของเราคือ สิบ คูณอยู่กับ รูทของ สอง เค บวกสิบเจ็ด ถูกต้องไหม ก้อนก้อนนี้จะต้องเป็นจำนวนเต็ม ถูกไหมครับ ทีนี้การที่มันจะเป็นจำนวนเต็มได้ สิบ เนี่ยเป็นจำนวนเต็มไปแล้ว แสดงว่าไอ้ก้อนนี้ต้องเป็นใครด้วย ต้องเป็นจำนวนเต็มด้วย ถูกไหมครับ มันถึงจะทำให้ รูท a ของเราเป็นจำนวนเต็มได้จริงป่ะ แสดงว่า อ่า แสดงว่า รูทของ สอง เค บวกสิบเจ็ด เป็นจำนวนเต็ม อ่า เป็นจำนวนเต็ม อ่า งั้นคำถามเลยนะ แล้ว k ที่น้อยที่สุดที่ทำให้ก้อนนี้เป็นจำนวนเต็มคือใคร ใคร k ของเราเนี่ยนะฮะ โจทย์เขาบอกว่ามันคือจำนวนนับใช่ไหมคะลูก เนี่ย ถึงบอกไงว่า เงื่อนไขสำคัญมากๆ k ของเราเป็นจำนวนนับ คำว่าจำนวนนับเนี่ย เขาเริ่มนับจากไหน หนึ่ง ถูกไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ไปเรื่อยๆ ถูกไหมครับ ก็ลองแทนครับ แทน k เป็นหนึ่ง แทน k เป็นสอง แทน k เป็นสาม แทน k เป็นสี่ ดูซิว่า k ตัวไหนที่ทำให้ก้อนนี้กลายเป็นจำนวนเต็มได้ หนูจะพบว่าพี่ค่อยๆแทนให้น้องดูก็ได้นะคะ เนี่ย ถ้าใครคิดเลขไวนะ จริงๆหนูตอบได้เลยนะ ตอน k เป็นหนึ่งเป็นไงลูก แทน k เป็นหนึ่ง ได้แบบนี้ใช่ไหม มันคือรูทเท่าไหร่นะ รูทสิบเก้า รูทสิบเก้าใช่จำนวนเต็มไหม ไม่ใช่ บอมแมน มันคือ มันไม่ใช่จำนวนเต็ม ถูกป่ะ แล้วถ้าเกิดแทน k เป็นสองอ่ะ คิดภาพตามพี่ สองคูณสองได้สี่ สี่บวกสิบเจ็ดได้ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ถอดรูทออกมาได้จำนวนเต็มไหม ก็ไม่ใช่ แทนแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนพบว่าครับ k ของเราเนี่ย ตอนที่แทนด้วยสี่ครับ สองคูณสี่ได้ แปด แปดบวกสิบเจ็ดได้ ยี่สิบห้า รูทของ ยี่สิบห้า ได้ ได้ห้า แบบนี้จำนวนเต็มไหม จำนวนเต็มใช่ไหมครับ เป็นจำนวนเต็ม แสดงว่าครับ แสดงว่าครับ แน่นอนเลยครับ k ที่น้อยที่สุดที่ทำให้ครับ รูท a เป็นจำนวนเต็ม ก็คือ k เป็นเท่าไหร่ k เป็นสี่นั่นเอง เพราะฉะนั้นครับ k น้อยสุด ที่ทำให้ รูท a เป็นจำนวนเต็ม คือ k เท่ากับสี่จบจ้า เพราะฉะนั้นตอบสี่นะครับสำหรับข้อนี้นะฮะ ใจเย็นๆนะหนูบอกตอบห้าหรือเปล่าคะไม่ใช่ตอบสี่ครับก็ถามหาค่า k นะลูกโอเคนะเขาถามหาค่า k นะครับเรียบร้อยเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว โอเคนะคะอ่า k น้อยสุดที่ทำให้นะครับ root a เป็นจำนวนเต็มก็คือสี่นั่นเองนะครับ โจทย์แนวนี้นะครับเป็นแนวเลขยกกำลังที่ คือจริงๆอ่ะหลังๆมาเท่าที่เห็นนะฮะข้อสอบ mwit เนี่ยถ้าเป็นเรื่องของเลขยกกำลังเขาไม่ได้ออกยากนะครับเขาออกแค่แบบว่าให้เน้นวิเคราะห์นิดนึงใช้สมบัติเลขยกกำลังเป็นนะครับผสมพหุนามได้นะในบางครั้งนะฮะนะซึ่ง พี่ว่าข้อที่มันเป็นเลขยกกำลังนะฮะแบบนี้มันควรจะเก็บคะแนนได้ควรจะเป็นข้อเก็บแต้มนะครับควรมันส่วนใหญ่มันจะอยู่ในซีนน่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะเป็นข้อเก็บแต้มนะฮะน้องครับห้ามพลาดเด็ดขาดโอเคไหมนะสุดท้ายนี้พี่ก็ขออวยพรแล้วกันนะครับขอให้น้องทุกคนโชคดีกับการสอบนะครับสอบติดอย่างที่น้องต้องการสอบติดในโรงเรียนที่น้องใฝ่ฝันนะครับแล้วก็ได้เรียนในที่ที่หนูต้องการกันทุกคนนะครับ วันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณมากที่น้องตั้งใจเรียนลาไปก่อนสวัสดีครับ
น้องๆที่กำลังเตรียมตัวสอบ mwit kvis นะครับแล้วก็โรงเรียนวิทยาศาสตร์ชั้นนำนะครับพี่ขอแนะนำคอร์สติวเข้มตะลุยโจทย์ mwit kvis นะครับอันนี้เหมาะมากๆเลยนะครับเพราะว่าพี่เนี่ยได้ทั้งสรุปเนื้อหาแล้วก็สรุปสูตรที่สำคัญเนี่ยที่ใช้ในสนามสอบและนอกจากนี้เนี่ยยังได้รวบรวมข้อสอบจากสนามจริงเนี่ยนะครับมาไว้ในคอร์สนี้อีกด้วยนะครับและถ้าเกิดน้องอยากเรียนต่อนะครับกดดูคลิปถัดไปได้เลยครับ